ดีพี่เขาลงทั่วไทยั
สวัสดีคร บ
จำผมได้เปล่า
จำได้เจอยกกระบาด
สบายดี เฮ้ย
เออไม่ใช่เจอบางแก้วก่อน
ผมขาดไม่ได้พูดได้ตัวนะ
เหรอ
พี่มากเลย
จริงเปล่า
ก็จริงก็ก็มีคน
วัดบางนานะ
ก็มีคนไอ้นี่หลายคนนี่แหละแอนตี้อะไรไม่แท้นู่นนี่นั่นนั่นนั่นแต่ก็
เข้าไปดูใช่ไหม เออ
คนหนึ่งที่เราชอบเขาก็ปิดไป
เออ
เขาก็ปิดไปนัดเจอที่ตลาดสีเมืองเนี่ย
อ๋อเขาบอกเขาดูใน YouTube เหรอ
ดูใน TikTok
TikTok อ๋อใช่ผมไปลง TikTok ด้วย
เออขอบคุณมากพี่
ยินดียินดี
วันนี้เงียบมากเลยวันนี้เงียบมากเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำผมไม่ได้ทำมาเกือบเดือนแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เป็นไร
ก็ลูกลูกเปิดเทอมไงก็ต้องเลี้ยงลูกไง
ค่าใช้จ่ายเออเข้าใจเข้าใจพี่ชายเข้าใจ
<laughs> ก็เลยเอามาเท่าที่เรามาได้
แล้วยกกระบะไม่ค่อยได้ไปเลยไม่เจอเลย
อืม ไปอยู่นะก็ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
อ่า
โอเคได้
ฝนมันชอบลง
รอบลง
ช่วงช่วงหลัง
เออเออโอเค
อ๋อไม่อยู่ตรงนี้
วันบางแก้ถ้าไปเบิร์ตเตอร์ต้าอยู่เนี่ยประจำอ่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ประจำนะ
แต่ถ้าเป็นยกกระบะอยู่โน่น
โอเคเดี๋ยวเดินกัน ยินดียินดีด้วย